หลวงปู่ไมอินทศิริ เทศเรื่องไปปราบผีที่สิงคโปร์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านด็อกเตอร์ท่านหนึ่งได้นิมนต์หลวงปู่ไมให้ไปปราบผีที่สิงคโปร์ เพราะหลวงปู่ท่านมีพลังจิตพิเศษ สามารถรักษาคนที่ถูกผีเข้าสิงที่อยู่ในร่างให้ออกจากร่างได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ตามบ้านนอก หรืออยู่ที่มูลนิธิของท่านพระอาจารย์มั่น หลวงปู่ไมท่านก็รักษาได้เป็นร้อยเป็นพันคน วิธีการรักษา ท่านจะปลุกเสกสายสิญจน์ให้ขลัง แล้วมัดแขนมัดขาคนที่ถูกผีเข้าสิง ถ้ามีผีอยู่จริงๆในร่าง ผีมันก็จะร้องโหยหวนออกมาทันที นี่แหละ ถ้าเราเป็นพระอริยบุคคล เป็นผู้มีพลังจิตจริง มีตาทิพย์จริง จะสามารถมองเห็นผีได้ คุยกับผีรู้เรื่อง ปลุกเสกวัตถุมงคลก็ขลัง มันจะต่างจากพระธรรมดาทำ ถ้าพระธรรมดาปลุกเสกเองก็จะไม่ขลัง เพราะผีมันไม่กลัว ถ้าเป็นพระอริยเจ้าปลุกเสกเอง สายสิญจน์และวัตถุมงคลนั้นจะขลัง และศักดิ์สิทธิ์กว่าที่พระธรรมดาทำเป็นร้อยเท่าพันเท่า วัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธรูป ถ้าไม่ดีจริง เราจะกราบไหว้ทุกวันไปทำไม เพราะเหตุนี้ วัตถุมงคล สายสิญจน์และพระที่ใช้คล้องคอ ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์ปลุกเสกให้จริง ก็จะขลังจริง และป้องกันผีได้ เพราะเหตุนี้ ครูบาอาจารย์บางท่านที่มีพลังจิต ท่านก็จะมีเมตตาช่วยคนในทางนี้ด้วย เมื่อหลวงปู่ไมปราบผีในเขตกรุงเทพและต่างจังหวัดได้ ท่านด็อกเตอร์ท่านนี้จึงนิมนต์หลวงปู่ไปปราบผีที่ต่างประเทศบ้าง ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีผีอาละวาดอย่างหนักในบ้านหลังหนึ่งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ มันจะหลอกให้คนในบ้านกลัว บางทีก็ปรากฏตัวให้เห็นด้วย เมื่อหลวงปู่ไมไปถึงสิงคโปร์และเข้าไปในบ้าน เหล่าพวกผีๆเมื่อเห็นท่านก็กลัว พากันออกมาอยู่นอกบ้าน หลวงปู่ไมท่านก็นั่งภาวนากำหนดจิตดู เห็นผีประมาณสองแสนกว่าตน ส่วนมากจะเป็นผีทหารญี่ปุ่นที่ถูกทหารฝรั่งฆ่าตายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ตายไปแล้วยังไม่ได้ไปเกิด จิตวิญญาณก็ยังไม่ไปไหน เที่ยวแวะมาหลอกเด็กในบ้านให้กลัว พอตกเย็นหลวงปู่ก็พาคนในบ้านไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา และเทศสอนผีทางทิพจักขุญาณใช้เวลาถึงสามวันจึงปราบผีได้ นี่แหละอานิสงส์ของการภาวนา ไม่เพียงแต่ปราบผีภายในจิตใจของตนเองได้ ยังสามารถปราบผีภายนอกได้ ไม่เพียงแค่ปราบผีภายในประเทศได้ ภายนอกประเทศก็ปราบได้ นี่แหละคนมีศีลภาวนา เมื่อไปอยู่ณที่ใด จะมีแต่ความสงบสุขเย็น และมีเทพยดาคอยคุ้มครองรักษา เรื่อง ท้าวพญานาคศรีสุทโธตัวปลอม มีคนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีพากันไปคำชะโนดพอกลับมาก็มาเล่าว่า มีผีผีปอบมันเข้าทรง ไปนั่งขึ้นธรรมาสน์นั่งเทศ บอกว่าเป็นท้าวพญาศรีสุทโธอย่างนั้นอย่างนี้ มันเทศเหมือนพระเลยคนก็ไปหลงเชื่อ แห่พากันไปกราบมันเยอะมากมายพระก็ไปแต่มันไม่กลัวพระเจ้าผีปอบตัวนี้ มันก็คุยว่ามันเป็นพญาศรีสุทโธ ทีนี้พระท่านก็เลยมาหาหลวงปู่ที่หนองช้างขาว หลวงปู่ไมไปอยู่ที่นั่นพอดี หลวงปู่ไมท่านว่า เอาถ้ามันเป็นพญาศรีสุทโธจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอก ให้เอาสายสิญจน์นี้ไปเอาไปพิสูจน์ ถ้าไม่ใช่พญาศรีสุทโธจริง มันเผ่นแนบเข้าป่าแน่นอน ก็เลยให้สายสิญจน์ไปแต่ว่าไปยังไม่ทันถึง มันก็กระโดดลงธรรมาสน์วิ่งแจ้นลงทุ่งนาไปก่อนเสียแล้วไปล้มอยู่กลางทุ่งนานู่นนะ ผีปอบมันออกกลางทุ่งนานู่นแหละ ยังไม่ทันได้เอาสายสิญจน์ผูกเลย ตอนแรกเลยบอกเขาว่าเอาแบบนี้ถ้าผูกแขนเขาแล้วให้พาเขามาหาหลวงปู่นะ แต่ยังไม่ทันได้ผูกมันวิ่งแจ้นลงทุ่งนาก่อนเลยพญาศรีสุทโธเนี่ย พวกนี้มันขี้โกหก มันเอามาอ้างคนก็ไม่รู้ทันมัน ก็หลงไปกราบมันนั่นละ เรื่องจิตเรื่องวิญญาณพูดผีปีศาจหลอกเก่งเกินผีน่ะไม่มี ขี้โกงกว่าผีก็ไม่มีถ้าเราไม่ทันมันนี่โกหกแล้วโกหกอีก ถ้าเราเอาชนะมันได้นี่ ว่าแต่ชี้มือสั่งนี่มันทำหมด เป็นอะไรถึงตายเป็นอะไรจึงมาเป็นผีเป็นมากี่ปีแล้ว หมื่นปีสองหมื่นปีก็มีทุกวันนี้ก็ยังมีโน่นละทางศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์มีเยอะ มีอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง แต่ถ้าหลวงปู่ไป มันก็ไม่มีแล้วมันหนี เรื่อง ผีปอบกลัวได้สายสิญจน์ มีคนมาจากจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาขอสายสิญจน์จากหลวงปู่ไม เขาบอกว่ามีผีปอบเข้ามุกดาหารไปเข้ายายคนหนึ่ง หลานสาวก็ยังไม่รู้จักความ ไม่รู้จักว่าผีปอบเข้ายาย เด็กน้อยคนนี้พ่อของเธอมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ได้สายสิญจน์ไป ก็เลยไปผูกให้ลูกสาว ลูกสาวก็ไปอยู่กับยาย ทีนี้ไปโรงเรียนกลับมา ผีปอบดันมาเข้ายาย คนก็มาดูเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ หลานสาววัยประถมก็กลัวยายจะตาย จึงวิ่งเข้าไปกอด ส่วนตัวยายกลับกลัวหลานทีนี้ร้องซะจนเกือบตาย หนีหนีมึงอย่ามาใกล้กู ผีปอบกลัวได้สายสิญจน์ได้สายสิญจน์ที่อยู่กับแขนหลาน หลานก็เลยโทรมาบอกพ่อที่กรุงเทพ พ่อพ่อยายเป็นอะไรถึงกลัวหนู ยายเป็นอะไรล่ะ เขาว่าปอบเข้า หนูมีสายสิญจน์ผูกแขนที่แขนหนูใช่ไหม มีอยู่ค่ะ อ๋อ อันนั้นแหละที่มันกลัว อันนั้นแหละ พอวางสายมาเท่านั้น ยายก็อ่อนยวบล้มลง ผีปอบก็ออกจากร่าง ทีนี้มันไปเข้าที่บ้านอื่น โอ้ย กูไปเข้ายายคนนั้น กูว่าจะกินตับมันให้หมด กูก็กินไม่ได้ หลานมันก็มาจับกูก่อน แฝงอยู่แขนของมันน่ะ ไม่กู ผีปอบมันบอกว่าอย่างนี้ หลวงปู่ไม่ท่านว่า ทีนี้พอคนเขารู้กัน เขาก็พากันมาจากมุกดาหารมาขอสายสิญจน์ เขาว่าผีมันมาจากริมฝั่งโขงจากฝั่งลาว มันมีอยู่ทั่วทิศทั่วแดน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนมองไม่เห็น ถ้าเราจะไปผูกแขนบางคนที่ผีเข้านี่ ผีมันจะรู้ตัว ไปยังไม่ทันถึงหรอก มันก็จะออกอุบายว่า กูไปเยี่ยวก่อนเด้อ แล้วก็วิ่งตะเลิดหนีหางจุกตูด ไม่ทันได้ผูกแขนมันหรอก ผีมันรู้แล้วว่าจะโดนอะไร โอวาทคำสอนของหลวงปู่ไมอินทสิริ วัดป่าภูเขาหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา